สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสนะครับ วันนี้ผมก็จะ ถักห่วงนะครับผมเนาะถักห่วง เหล็กนะครับ เราก็เคยถักไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ พอดีลูกค้าสั่ง ถักงานเข็มเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งผมไม่มีเชือกเทียนเล็กนะครับ ผมก็จะใช้เชือกเทียนเบอร์2นะครับ ซึ่งขนาดเขาจะค่อนข้างใหญ่เนาะเราก็จะนำมาฉีกนะครับ หนึ่งเส้นเนี่ยเราจะแบ่งให้ได้3ส่วนนะครับ อันนี้ผมตัดมาแล้วเนาะประมาณ60นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยว มาแนะนำและแบ่งปันกันนะครับเราก็ เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาจะ อยู่ในตัวเนี่ย หนึ่งเส้นเนี่ยเขาจะสามารถแบ่งได้เป็น3ส่วนนะครับเราก็ค่อยๆฉีกออกมา ซึ่งมันจะ ค่อนข้างเล็กมากเลยนะครับเห็นไหม ออกมาแล้วครับเนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกัน3ส่วนนะครับ ซึ่งจะเล็กค่อนข้างเล็กเลยแหละ งานถักก็จะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับ เห็นไหม แล้วก็ค่อยๆหมุนออกนะครับ ในส่วนตัวผมก็จะได้มาหนึ่งเส้นแล้วผมก็จะทำ เป็นตะกรุดเบ็ดนะแล้วก็ผูกกับโต๊ะทำงานนะครับ นะแล้วก็หมุนคลายให้เขาคลายออกอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆไล่ดึงมา ครับ ขออนุญาตนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนไล่ดึงออกมานะครับให้เขาคลายตัวนะครับ ครับเราก็จะ โอเคครับเห็นไหม เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับอันนี้ยังอยู่ในนี้2เส้นนะ อันนี้ก็เนี่ยครับ จะเล็กมากเลยนะครับ ตอนนี้เชือกเขาจะค่อนข้างแตกนิดนึงนะ จะเป็นเหลี่ยมๆเราก็หมุนนะครับหมุนซ้ายเนาะทวนเข็มนาฬิกาหมุน หมุนจนสุดปลายเชือกเลยนะครับแล้วก็ดึง ดึงแล้วก็เอามือรีดนะครับเพื่อให้เขาคล้ายๆว่าให้เขาพันเข้าไปให้อยู่ตัวกันเนาะ มาดูนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุน นะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ดึง ดึงให้ตึงนะครับแล้วก็เอามือลูดนะครับตั้งแต่โคนนะครับจนสุดปลายเชือกเลยนะครับ ได้ละ แล้วก็นำเทคนิค เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับแค่นี้เองครับนี่เห็นไหม เส้นเล็กมากเลย เราก็จะนำมาถักห่วง นะครับเหมือนที่เราเคยลงคลิปไว้แล้วนำมาถักห่วงนะครับ แล้วก็เราก็จะนำไปผูก กับฐานที่เราทำไว้แล้วก็ ในส่วนของพวกนี้ที่เหลืออยู่เราก็ ทำเหมือนเดิมครับเราก็มาพัน นะครับยึดไว้แล้วก็ฉีกนะฉีกมาเป็นอีก2เส้นนะครับ แล้วก็นำไปถักเป็นงานเข็มนะครับ เนาะนำไปถัก นี่ก็ใช้ได้นะครับมีประโยชน์ทุกอย่างนะครับ งานก็อาจออกมาละเอียดหน่อยนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะก็อาจจะใช้เวลา นะครับเวลาจากที่นานอยู่แล้วก็อาจจะนานเยอะกว่าเดิมนะครับ สำหรับท่านไหนที่ อยากทำเป็นอาชีพก็ ผมแนะนำก็ทำเป็นอาชีพเสริมไว้ก่อนดีกว่านะครับมี เงินเข้าหลายทางดีกว่าทางเดียวนะครับแต่ว่าผมไม่ทันแล้วนะ <laughs> อันนี้ผมก็ถักเชือกอย่างเดียวนะครับ ก็ได้อยู่นะครับพอได้อยู่ ท่านไหนสนใจสอบถามก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็นำ เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะครับผม ครับขอบคุณครับ